สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับผมลุง SBK นะครับวันนี้ อยู่นอกสถานที่นะคือสังเกตได้ว่ามีรถอยู่เพียบเลยวันนี้เป็นวันที่เราจะไปทริปใหญ่กันนะครับก็เป็นทริปใหญ่ต้นปีนะเลื่อนมาตั้งแต่มกราแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปกาญจนบุรีกันนะครับสมาชิกประมาณ60คัน จะให้ชมบรรยากาศนะครับว่ารถแต่ละคันเนี่ย มียี่ห้ออะไรบ้างแล้วไปกันกี่คันกี่คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยรถที่มาในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถที่เป็นรถของลูกค้าที่ร้านเรานะทริปนี้จัดขึ้น ทุกปีนะทุกปีจัดมา 5-6 ปีแล้วนะครับปกติ SBK เนี่ยจะมีทริปประมาณ3ครั้งต่อปีนะก็เป็นทริปที่ขอบคุณลูกค้านะครับที่ว่ามาใช้บริการที่เรา ก็เป็นเหมือนกับของสมนาคุณให้นะครับปีหนึ่งก็มีครั้ง2ครั้ง
มีกิจกรรมดีๆนะ
ใช่มีกิจกรรมดีๆก็เดี๋ยวไปถึงก็ ล่องแพเล่นน้ำกันนะครับแล้วตอนเย็นเราก็มีงานเลี้ยงก็แจกของรางวัลกันครับของรางวัลก็มีอยู่10กว่ารางวัลนะก็แจกทุกปี นะครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเอาว่าคืนนี้มีอะไรแจกบ้าง
ทริปนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้ขับขี่รถด้วยกัน
ใช่ ขับขี่รถด้วยกันด้วยความปลอดภัยก็คือคนที่ไม่รู้จักกันก็ได้มารู้จักกันนะครับ ก็โอเคเลย
สวัสดีครับชื่ออะไรพี่
ผมชื่อติวครับผมคราวนี้ขับ
ไป
CX-10
พีเค
มากับ SBK เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกอะพี่
ใช่ครับเจอหลายคันเลยพอดีก็รู้จักกับพวกพี่ๆในกลุ่มอยู่แล้วครับ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้เรามาถึง checkpoint ที่2แล้ว
อ๋อรู้สึกดีครับขับกันสนุกดีครับ
แรงไหมขี่กันแรงไหม
นิดนึงครับ
<laughs> นิดนึงนะ
นิดนึงนิดนึง
โอเค จริงๆเรานัดที่นี่กันกี่โมง
ไม่แน่ใจครับผมก็มาถึงก่อนนะครับ
นะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวคันต่อไป เดี๋ยวไปคุยกับพี่คันต่อไป ขอบคุณพี่ติวครับ
ได้ครับผมครับ
ชื่อเจโรเวนครับ ก็ขับZX10 สังกัด SBK Superbikeskit ครับผม
ทริปนี้เป็นทริปที่เท่าไหร่แล้วครับ ที่มาขี่กับ SBK
โอ้โห ตั้งแต่มาขับกับ SBK นี่ก็หลายคลิปแล้วหลายทริปแล้วครับ ที่ว่ามากับ SBK ทุกคนขับเป็นระเบียบดีนะ แล้วก็มีการแบบให้สัญญาณนะครับ ก็อันนี้เป็นเสน่ห์นะครับ ไม่ว่าคุณจะขับรถประเภทไหน สังเกตนะครับที่มาทริปกับ SBK เนี่ยไม่ได้มีทรงสปอร์ตอย่างเดียวนะครับ เรามีทั้ง touring มีทุกคลาสก็ขี่สนุกมากครับ สนุกมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทริปกันกี่ครั้งแล้วครับผม
ก็มาทริปเกือบทุกครั้งครับพวกเรานะครับ
ครับผมให้การต้อนรับที่ดีครับ
บรรยากาศดีครับตอนช่วงเช้าก็สายๆมาก็ร้อนนิดนึงครับ แต่ก็ขี่กันสนุกครับ
ครับสู้ครับผม
สวัสดีครับ อันนี้ผมชื่อหมูนะครับผมขี่ฮายาบุสะนะครับ ปี 2008 นะครับผม
ขี่รถกับ SBK พี่ได้มาขี่มากี่ครั้งแล้วพี่
ครั้งนี้ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรก อันนี้มาคนเดียวหรือเปล่าครับตอนนี้
มารุ่นพี่คนหนึ่งครับ แนะนำมา
แล้วตอนที่มาถึง checkpoint 2เนี่ย ขี่มาด้วยกันหรือเปล่า
เปล่าครับ พอดีว่าผมตอนเช้าท้องเสียพี่ก็เลยแบบว่ามาช้านิดนึงก็เลยรีบขี่ตามมาเพื่อที่จะทัน point 2นะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ ผมทัชลินนะครับ ขับ CBR 1000กลุ่ม SBK ครับผม
ทริปนี้เป็นทริปที่เท่าไหร่แล้วครับสำหรับพี่ที่มาขี่กับ SBK อะครับ
ถ้าเกิดนับทริปรวมกันก็เยอะมากครับ น่าจะเป็น 10 แล้วครับ ถึง checkpoint 2ก็ ขับเรื่อยๆครับ ขับเรื่อยๆครับ ก็ มี100มั่งเขาบอก120กันก็วิ่งประมาณ2 2 4 2 5 ครับ
ถึงไวมากถึงไวมาก
อ๋อ เป็นกลุ่มแรกครับ ธรรมดาไอ้พวกกลุ่มหลังยังมาขิงครับแม่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปเจอกัน checkpoint 3นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแจ็คครับผม วันนี้เอาฮายามาครับฮายาบุสะ1,300 ซีซีครับผม แรงม้าพี่ลุงแฟดได้ประมาณ 201 202 ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศดีแล้วแต่ว่า ร้อนไปนิดนึงอากาศเมืองไทยรู้อยู่ทุกคนรู้อยู่ครับว่าร้อนจริงๆครับแต่สนุกครับสนุก
ตอนขี่มาเป็นไงบ้างพี่
ตอนขี่มาตึงมือครับน่าจะ2กว่าครับตลอดเลยไม่ต่ำกว่า25แน่นอนครับผม
อยู่หัวหรือกลางหรือปลาย
หัวครับหัวไม่ยอมอยู่กลางก็อยู่ปลายครับผม
ถ้าอยู่กลางนี่เดี๋ยวไฟหน้าแตก
ใช่ครับ SBK เสียไม่ได้ครับต้องแรงแรงเท่านั้นถึงอยู่รอดครับผม
ผมเขมครับ
วันนี้ขี่รถอะไรมาครับพี่
Gixxer ครับ Gixxer L6
พี่ขี่รถกับ SBK มากี่ทริปละ
ก็ตั้งแต่ก่อตั้ง SBK เลยต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า SBK เนี่ยเขาขับรถกันแบบเหมือนสไตล์การขับของเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์ก็คือขับไวซึ่งมันทำให้คนที่ชอบความเร็วด้วยกันเนี่ยมารวมตัวกันแค่นั้นเองก็ถามว่ามันไม่ได้ขับอันตรายอะไรขนาดนั้นก็เป็นช่วงที่ปลอดภัยเราก็ใส่กันเต็มที่เหมือนกันแต่ถ้ามันดูไม่ปลอดภัยเราก็ safe เพราะว่ามันมีผู้ร่วมทริปเยอะเหมือนกัน
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับผมชื่อเปรี้ยวครับผม ครับ
วันนี้ขี่รถอะไรมาครับ
ฮายาครับผม
พี่เปรี้ยวขี่รถกับ SBK มากี่ทริปแล้วพี่
ประมาณ4ทริปแล้วครับดีครับผมได้มิตรภาพใหม่ๆครับผมแล้วการขับรถก็รู้สึกว่าปลอดภัยครับเพราะมีผู้แบบเหมือนผู้เชี่ยวชาญนะครับผม นำทางตลอดอะไรอย่างเงี้ยผม
สวัสดีครับพี่โอเว่น วันนี้ขี่รถอะไรมาพี่
S1000 RR ครับ
คันนี้ทำอะไรไปบ้างไหม
มีท่อกรองแต่ยังไม่ได้แฟด
ที่ขี่รถมากับ SBK เนี่ย
ครับผม
ขี่มากี่ทริปแล้ว
นี่เป็นทริปที่2ครับ
ทริปที่2ทริปแรกเราเป็นที่
นครนายก
นครนายกนะตอนนั้นขี่อะไรไป
Z250 นะ
ทริปเดียวเปลี่ยนเป็น S1000 เลย
ตามไม่ทันนะ
ขี่รถเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกครับสนุกแบบเปิดประสบการณ์ เพิ่งได้แบบ ลองตัวพันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่ขี่มาด้วยกันในขบวนเนี่ยอยู่หัวกลางปลาย
ปลายครับ
<laughs> ยังไม่ชินรถแหละ
ใช่ฮะใช่
สวัสดีครับผมหมอเจมส์ SBK ก็ ที่รู้จักกันนะผมก็เป็นช่างที่ร้าน
พี่เจมส์ขี่อะไรมาวันนี้
L7 ปกติรถพี่ สีน้ำเงินสีขาวตอนนี้เป็นสีดำแล้วแต่คันเดิม
คันเดิมคือเปลี่ยนมา3เวอร์ชันแล้ว
ใช่เวลาเราออกทริปหรือว่าออกเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารถมันมีปัญหาหรือมันอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะมันจะทิ้งช่วงกันไกลตามกันไม่ทันเที่ยวไม่สนุก เราก็ก่อนออกทริปอะไรเราก็พยายามเตรียมรถให้พร้อมที่สุดเพราะเวลาออกทริปจะได้ไม่มีปัญหาเราจะได้ไม่ต้องเซ็ง
เมื่อกี้มาเท่าไหร่พี่
เมื่อกี้มาประมาณ28 29พี่
28 29เองเหรอ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตอนเส้นบางเลนวิ่งมา400อยู่หน้าผมนี่450
โอ้ ซีซี
ใช่ครับโอ้ขาดหมดเลยพี่ตอนแรกเสื้อจะขาดแล้วล้างไว้
นี่
เลยไม่ขาด
รองเท้าขาดเลย
นี่ครับ400สัมภาษณ์พวกหลังๆดีกว่าครับหน้าไม่อยากคุยเยอะหันมาเจอ 3-4 คนน่าเบื่อมากเลยชีวิตนี่เจ้าของ L7 ส่องหน้าใกล้ๆอ่ะซูมหน้าใกล้ๆอ่ะ L7 เขาว่ารถแรงรถแรงหาไม่เจอ เบื่อ
พี่จะหาเจอได้ไงผมถึงปั๊มตั้งนานแล้ว
ใช่ <laughs> เส้นบางเลนวิ่งมา400อยู่
ตอนแรกเสื้อจะขาดแล้วหลังไว้
วันนี้เรามา แวะ พอย 3นะคือ มาแวะเติมน้ำมันแล้วก็มาแวะกินข้าวกลางวันครับที่ครัวคุณลุง ตรงกาญจนบุรี ครับถ้าใครสนใจก็มาได้บรรยากาศติดน้ำเลยครับคือร้านนี้เรามาทุกปีนะ มาทุกปีเลย เราก็จะมีอยู่สามช่วงเราก็จะมีคนที่ขับเร็วก็จะขับไปก่อนเลยแล้วก็กลางๆก็คือเร็วพอประมาณแล้วก็ขี่ช้าครับก็ถึง ห่างกันไม่เกิน10 นาทีอ่ะฮะโอเคคนขี่เร็วก็เร็วไปคนขี่ช้าก็ช้าไปเดี๋ยวเจอบนสันเขื่อนอีกที
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปอาบแดดครับบนสันเขื่อน
โอเคครับ
I'm not catching fades anymore. Gotta keep my hands clean when they come for the ball. Keep it smooth like a dawn, making moves in the dark. Cause I learned how to swim in the pool full of sharks. Now they cautious, cause they can't read all his motions. How the kid never switch codes, but he code switch focus. Staring down your team with a frozen ice cold look that could end the summer solstice. Cause I'm more like the top dog. Keep on running game and the gang will accost y'all. I be calling plays from a plane while I'm off court. But we ain't the same, you a lame, I'm a mob star. Actually, I'm a top dog on a stat sheet. Off court, but I call plays for the athletes. Laughing when the cop cars try to catch me. Cause I rolled off in a taxi. With my feet up, I'm relaxing. Singing Figaro with no accent. While I pull strings from the streets in. Do it all with a straight face, I'm the kingpin. Top dog, top flow, boss mode, I'm the kingpin. Showstopper, top dog, Godfather, I'm the kingpin. They know I'm a dog and a beast, man. Yeah, I keep the peace with a peace, man. I ain't got no time for appeasement. Why would I respond to a pawn? I'm the...
พี่ชื่อพี่ออสนะครับอยู่ในทีมเลดไลน์นะครับวันนี้พี่ขี่ S1000 ปี 2020 สีแดง คันนี้ก็แต่งไม่เยอะเพราะว่าพี่สไตล์ผู้ใหญ่แต่งพอเรียบๆมีบังโคลนหน้าของ RPM มีชิวหน้ามีอุดกระจกไลเทคบังโคลนหลังครอบถังเบาะแต่งเลดไลน์ นะครับแล้วก็ ไฟท้ายคันนี้ยังไม่ได้แฟดอะไรเลยครับยังเดิมๆทุกอย่างครับ ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
สวัสดีครับก็ ชื่อเอ็มนะครับวันนี้ก็มาออกทริปกับ SBK ครับ
ครับขับรถรุ่นอะไรครับพี่
มาดูคติ V4 ครับพี่ จุดจอดดีร้านกินข้าวที่พักเพลินๆ ปาร์ตี้ดีได้ ประสบการณ์นะผมว่าได้เพื่อนอะไรเงี้ย ขี่ก็ดีฮะเพลิน
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อต้อมนะครับ เป็นน้องใหม่ของ SBK นะครับ มาครั้งแรกครับ เอา X-Max คันนี้มาครับ อ๋อ ก็ประทับใจนะครับ ส่วนของผมก็ชอบ ในการที่ขี่ตามหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ก็สนุกสนุกมากครับ มาครั้งแรกก็ประทับใจเลย
สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ SBK เนี่ย ก็มีผมมีเจมมีพัทมีเจ มีพี่เต้ยมีไปมีนิวครับก็มีกันอยู่ 5 6 7 คนนะทริปใหญ่ของเรานะครับมีปีละครั้งนะปีละครั้งแบบนี้ก็จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมารู้จักกันนะคือเราทำรถร้านเดียวกันนะเรารู้จักกันไว้ก็จะดีนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นการขอบคุณนะครับทุกคนสำหรับ การอุปการะคุณอย่างดีนะครับการสนับสนุน SBK Superbike นะครับมาโดยตลอดระยะเวลาจริงๆเต็มๆก็5 ปีแล้วนะครับเราก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างเหนียวแน่นมาตลอดก็ วันนี้นะครับผมกับน้องๆทุกคนก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม ก็
โอเค
ขอบคุณอาจารย์รุ่งครับที่มาทำพิธีเปิดสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
เรามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนที่เพิ่งมาครั้งแรกมาครั้งนี้ครั้งใหม่นะฮะ ใครที่เพิ่งมาทริปนี้ครั้งแรกแถบสีเขียวเชิญด้านหน้าครับ ตอนนี้ไม่รวยแล้วพี่ อย่างแรกครับขออนุญาตครับ
ทีนี้เดี๋ยวก็หลายๆคนก็รู้จักแล้วนะครับแต่ว่า คนที่อยู่กลุ่ม3คนนะครับเดี๋ยวจะแจกเบียร์ให้3แก้ว ช่วยกันกิน ทีมไหนหมดที่หลังสุดอยู่ก่อน เอาเลยครับเบียร์เลย
เอาเบียร์เลยครับ
เบี เดี๋ยวเริ่มครับเดี๋ยวเราจะมีกรรมการมาดู เดี๋ยวมาดูหน่อย
ไม่ทันเหรอ
ใจผมก็สงสารเมียตัวเองแต่ตัวผมเองผมก็ต้องรับผิดชอบของผมด้วย ลุงช่วยไม่ได้พี่
Party nice and party can do. More rum, bring the red stripe. More party nice and party can do. More Jamaica with the under the sun. More, party nice and party can do. More, more, bring the red stripe. More, party nice and party can do. More, Jamaica with the under the sun.
ก็โอเคครับอบอุ่นสนุกมากสังสรรค์ก็โอเคเลยนะครับกิจกรรมดีมาก
สนุกนะสนุกมากเลยขี่กัน ถามว่าเร็วไหมก็เร็วแต่ว่าบางช่วงที่เร็วได้บางช่วงก็ช้า ก็เน้นรถพวกนี้ให้ขี่เหมือนเวฟก็คงเป็นไปไม่ได้ เราก็พยายาม safe กันที่สุดก็ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไร
ถ้าทริปหน้ามีอีกก็
มาครับมาครับ
I really enjoyed the trip and also the ride with the group. Very nice.
My Achilles, yeah, I mean that it come before the fall. Grace deserving all, my sin had me dead, Yahweh took it all. I spit the truth in the booth, shaking lies off of ya. My God, covered in the blood, you would think that I was fangs on Dracula. My God, flip it all around, you would think he had your life on spatula. All ops will get massacred on the day that he comes right back for us. They said the early bird gon' get the worm.